โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการตามมาตรฐานสากล นำโดยนายธเนศเครือรัตน์ประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษบริหารงานโดยนายสุรชาติทรศรีผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มงานทั้งสี่ฝ่ายภายใต้คำขวัญที่ว่าขยันศึกษาปัญญาฉลาดมารยาทงามคำขวัญที่สืบสานมานานกว่า หกสิบสอง ปีของรั้วฟ้าชมพูแห่งนี้โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดศรีสะเกษก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีนายรังสรรค์รังสิกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่การศึกษาจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้ที่ดินราชพัสดุณริมหนองอุทัย ตำบลเมืองเหนือ เป็นที่ก่อตั้งอาคารเรียนในขณะนั้น เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษตั้งอยู่เลขที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปดทับสามสิบแปด ถนนวันลูกเสือ ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ บนพื้นที่ สามสิบสอง ไร่ สี่สิบเก้าจุดสาม ตารางวา ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยิ้มใสไหว้สวยรวยน้ำใจ มีตราสัญลักษณ์โรงเรียนเป็นรูปดอกบัวตูมสีชมพูอยู่ด้านหน้าตัวออ่าง ด้านใต้ของออ่างเป็นชื่อของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนคือฟ้าชมพู อันมีความหมายถึงการเป็นบุคคลที่มีความสุภาพอ่อนหวานนุ่มนวล อ่อนโยน นอบน้อม มีความรัก ความเมตตา และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสรรพสิ่งและชีวิตภายในโลก ที่เกิดจากการฝึกฝนตนเองให้สงบนิ่ง และมีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์คณะผู้บริหารตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดในการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษสู่ความเป็นเลิศ ด้วย จี พี เอ Model for Excellence อนุบาลศรีสะเกษ School คือหลักธรรมาภิบาล Good Governance การมีส่วนร่วม Participation และการประกันคุณภาพ Assurance โดยขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนด้วยวงจรคุณภาพ Deming และนำหลักเกณฑ์รางวัลคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ มาเป็นตัววัดคุณภาพของกระบวนการและผลลัพธ์มุ่งสู่ความเป็นเลิศที่ยั่งยืน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คน โดยมีข้าราชการครูที่ดูแลเด็กๆได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน บุคลากรทางการศึกษาและครูชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสาม คน มีคณะกรรมการสภานักเรียนจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน โดยมีประธานสภานักเรียนคือเด็กหญิงบุญญาภาศรีสวัสดิ์ รองประธานนักเรียนคือเด็กชายสลาคนันเมธีพิสิทธิ์ เด็กหญิงธัญธรแสงชัย และเลขานุการสภานักเรียนคือเด็กชายพัฒนชาติชัยเรียบ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ โดยการกำกับติดตามของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียนภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีการบริหารจัดการโรงเรียนเป็น สี่ กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผน และกลุ่มบริหารงานบุคคล ด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสมตามวัย โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจึงจัดหลักสูตรที่ให้ความสำคัญต่อวุฒิภาวะของผู้เรียน สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมาตรา ยี่สิบสี่ การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ โดยได้จัดหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ที่เอื้ออำนวยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มีนิสัยใฝ่เรียนรู้ มีความสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีคุณธรรมนำความรู้ รักความเป็นไทย และมีความสามารถก้าวไกลในระดับสากล ด้วยการเรียนรู้ตามความต้องการและศักยภาพของผู้เรียน ผู้ปกครองและชุมชน โดยได้มีการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า ห้องเรียนดังนี้ ระดับก่อนประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวน ยี่สิบห้า ห้องเรียน แบ่งเป็นหลักสูตรห้องเรียนปกติจำนวน สิบหก ห้องเรียน และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ English Program จำนวน เก้า ห้องเรียน โดยใช้อาคารขวัญชีวาชนบท อาคารบัวหลวง และอาคารบัวแก้วเป็นอาคารเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา โครงการหลักสูตรห้องเรียนปกติ จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สามสิบหก ห้องเรียน โดยใช้อาคารศรีวิเศษ อาคารบัวเพชร อาคารบัวสวรรค์ อาคารสัตตบุตร และอาคารสัตตบงกชเป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ English Program จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบสี่ ห้องเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในโครงการห้องเรียนภาษาอังกฤษ Advanced in English Program เอ อี พี จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก จำนวน สี่ ห้องเรียน โดยใช้อาคารทศพลยานเป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษโดยใช้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เป็นฐาน Incentive English Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบสอง ห้องเรียน โดยใช้อาคาร ไอ อี พี เป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาจีน Chinese Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า จำนวน ห้า ห้องเรียน โดยใช้อาคารบัวทองเป็นอาคารเรียน โครงการหลักสูตรห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ Advanced Program จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน สาม ห้องเรียน โดยใช้อาคารสัตบงกฎเป็นอาคารเรียน โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ทั้งในด้านอาคารสถานที่ โดยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข ประกอบด้วย สระว่ายน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล โดมหญ้าเทียม ห้องมินิเธียเตอร์ ห้องปฏิบัติการต่างๆ เวทีพูนดิน เวทีหนูน้อยคนเก่ง และอาคารหอประชุม เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เปิดใช้ศูนย์การเรียนรู้ เค ซี เอ Knowledge Center of อนุบาลศรีสะเกษ ห้องสมุดโรงเรียน จัดตั้งขึ้นเพื่อขยายพื้นที่ในการให้บริการ เนื่องจากห้องสมุดมีบริเวณพื้นที่จำกัด และเพื่อเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีพื้นที่ภายในอาคาร หกร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ใช้งบประมาณในการจัดสร้างทั้งสิ้น แปดล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท ด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง รวมทั้งหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ภายในอาคารประกอบด้วย มุมเจ้าฟ้านักอ่าน มุมแหล่งเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษหรือ My Hometown มุมสำหรับการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยและประถมศึกษาหรือ Child Corner ห้องสมุดเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กหรือ Unlimited Room ห้องค้นคว้าและทำรายงานกลุ่มหรือ Meeting Room มุมสืบค้นความรู้ด้วยตนเองหรือ Self Searching สามารถใช้อินเทอร์เน็ต Wireless ได้ทั่วทั้งศูนย์การเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีระบบดูแลนักเรียนและรักษาความปลอดภัย โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วทุกมุมของตัวอาคารอีกด้วย จากวันนั้นสู่วันนี้ ความภาคเพียร ความมุ่งมั่น นำมาซึ่งเกียรติยศและชื่อเสียง โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้รับการยอมรับและการยกย่องจากสาธารณชน ทั้งระดับจังหวัด ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ เห็นได้จากผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ด้านโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า และนับเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดแก่คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองทุกท่าน โดยได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่เกียรติบัตรทองคำรางวัลพระราชทาน สาม ครั้งภายใน สิบ ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง รางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับโล่เกียรติบัตรทองคำรางวัลพระราชทาน สาม ครั้งภายใน สิบ ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลห้องสมุดโรงเรียนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลโรงเรียนคุณภาพ โอ เบค คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นศูนย์ประสานงานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ระดับประถมศึกษาในภูมิภาคอีสานตอนล่าง โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษา นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานการศึกษาต่างๆ และเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์ของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ อาทิเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตลอดจนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้ารับการพัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ อาทิรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศึกษานิเทศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้านผู้เรียน จากการพัฒนาคุณภาพในทุกๆด้าน ส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนดังนี้ ผลการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่ในทุกๆปี และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สิบ คน ผลการทดสอบความสามารถด้านภาษาไทยคะแนนสูงสุด เก้าสิบห้า คะแนนจำนวน หนึ่ง คนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่ในทุกๆปี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการทดสอบรายวิชาคณิตศาสตร์คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สิบหก คน รายวิชาภาษาอังกฤษคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สิบเจ็ด คน รายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สี่ คน รายวิชาภาษาไทยคะแนนสูงสุด เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า คะแนนจำนวน หนึ่ง คน และรายวิชาวิทยาศาสตร์คะแนนสูงสุด เก้าสิบห้า คะแนนจำนวน สอง คน การนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ผลการแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน สาม รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน ห้า รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจำนวน สอง รายการ รางวัลระดับเหรียญทองจำนวน สามสิบเอ็ด รายการ รางวัลระดับเหรียญเงินจำนวน สาม รายการ และรางวัลระดับเหรียญทองแดงจำนวน ห้า รายการ นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษยังได้รับการคัดเลือกและได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ดังนี้ เด็กชายเกื้อเรืองเกียรติกุล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสิบ ได้รับการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับกลุ่มจังหวัดที่ สิบเอ็ด รับการประเมินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ เด็กชายจิรวัฒน์ภูดีปิยสวัสดิ์ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงสู่ประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กชายปัญญากรจินตนากุลได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่น สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กชายกฤติธีเนตรจันทร์ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กหญิงสุการชยาอารามเรืองได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่น สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษยังได้รับการคัดเลือกเป็นผู้แทนนักเรียนไทยเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติในการแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศระดับประถมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง คนได้แก่เด็กชายเกื้อเรืองเกียรติกุลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสิบ เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมแข่งวิชาวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษาเด็กชายจิติพัฒน์แสงจันทร์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสิบสอง เป็นตัวแทนสำรองในการเข้าร่วมแข่งวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา
ด้านครูผู้สอน โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้มแข็ง ครูทุกคนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ มีการพัฒนาความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับและได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับคัดเลือกเพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น บุคลากรทางการศึกษาและผู้สนับสนุนการศึกษาดีเด่น เอส เอส เค วัน Award รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น รางวัลครูดีในใจศิษย์
และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก สิบห้า โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้ต้อนรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy การจัดกระบวนการเรียนรู้ในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาผ่านกระบวนการ Active Learning ในระดับปฐมวัยและนวัตกรรม เอส เอ็ม ที ในระดับประถมศึกษาโดยท่านดอกเตอร์เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานลงพื้นที่ร่วมกับนายแพทย์สลาวุธบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยและคณะซึ่งได้รับการยอมรับและได้รับคำชื่นชมในการนำนวัตกรรมมาจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพได้รับคำชื่นชมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะเรื่องของ Active Learning การจัดการเรียนการสอนผ่านการเล่นการทำงานโดยใช้สถานการณ์จริงเห็นขั้นตอนการสอนของคุณครูแต่ละขั้นตอนอย่างมีสเต็ปให้เด็กได้เรียนรู้เด็กและครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันทำให้เห็นการเรียนการสอนที่จะนำไปสู่การพัฒนาเด็กไทยในอนาคตได้อย่างยั่งยืนจากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมาโรงเรียนได้รับความศรัทธาจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นจำนวนมากโรงเรียนแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมายการบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับในระดับจังหวัดและระดับประเทศจากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนจากความรักความผูกพันของชาวฟ้าชมพูโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษจึงเป็นโรงเรียนที่ทรงคุณค่าสง่างามปรากฏในใจของทุกคนและจะเป็นโรงเรียนที่มุ่งมั่นสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป จากดอกบัวดอกน้อยค่อยเติบใหญ่ ประสานใจประสานแรงแกร่งดังผาจึงมากล้นผลผลิตเลิศวิทยา ให้ขึ้นชื่อลือมาตลอดกาล
บริหารโดยยึดหลักปรัชญา มุ่งพัฒนาบนพื้นฐานความเป็นไทย ดุจแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี มิตรไมตรีสานสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ จักเชิดชูอุดมการณ์ให้ก้าวไกล สู่หลักชัยก้าวนำพาธรรมาภิบาล